กินลาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องมากินกับพี่ซีกินทำนี่ละมือเนี่ยพี่น้องสวัสดีเป็นทางการพี่น้องเอ้ยพี่ ห่อ ผัดกะเพราไข่ดาว ใส่ข้าวโพดอ่อน มีห่อหมกพร้อมหมดเลยนะพี่น้องเอ้ยห่อหมก นี่ห่อหมกแบบ บ้านๆเขาเลยล่ะพี่น้องเด้อ มาเทใส่รถรวมกันรถพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยแต่พระเพิ่งกินรวมกันนึกกันละ
อยู่กันนะ
นี่ข้างปอพี่น้องมันได้กินเหมือนบ่ได้แม่มาพูดว่าเนี่ย พูดละ ห่อหมกปลา อันนี้ห่อหมกสมงเลยนะพี่น้องพูดละ พูดละครับเพิ่งเนี่ยสมงพูดละ อ๋อที่ตัว กินเบิดบ่พี่น้องเอ้ย นี่ขี่แต่แล่ไก่น้ำพี่น้องทอดไว้เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อที่ตัว เผ็ดเผ็ดจวดจ้าด มื้อนี้ กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ดีข้าวเหนียวบ่เอาข้าวเหนียวดอกมื้อเนี่ย
กินไปกินมาก็เผ็ดเหมือนกันนะ แต่เขาก็ไม่เผ็ดยายก็
แซ่บแซ่บพี่น้องเด้อแซ่บ เผ็ดอยู่ กะเพราไข่ดาวเผ็ดๆพี่น้อง ใส่หน่อไม้ใส่ข้าวโพดอ่อนบาทลิกฝรั่ง ห่อหมก รวมกันเลยพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องคักคัก เดี๋ยวมาลองเบิ่งใกล้ๆ ห่อหมก กะเพราไข่ดาว มักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันเลยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ คันบอกกดไปขี่ที่พูด โอ้จวดจ้าดดีๆอ่ะพี่น้องเอ้ยเผ็ดอยู่ ไข่ดาว อาหารจานเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อ ห่อหมกชั่วโมง แซ่บพี่น้องแซ่บ
หอมหัวใหญ่ ไอเนี่ยมันมาเกาะยายไอ้ แมลง รำคาญมัน
กับข้าวง่ายอยู่หน้าร้าน ครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะครับเด้อตอนหลังไหมกำลังแสบ เอาให้ ฝากคนละหนึ่งไลค์ได้พวกเราจะขี่ที่อะไรเด้อ